สี่พันกว่าบาท
โอ้ แล้วแล้วแล้วเอาเราไม่ต้องพูดเอาราคาเต็มเอาราคาลด
ตอนตอนนี้ค่าเงินมัน
เดี๋ยวผมจะมาอีกนะผมจะผมจะมาอีกผมจะมาอีก
ลดเยอะแล้วในใน Shopee ขาย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ
เออ อ่าไหนลอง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 ใส่ขึ้นมาดู
เหมือนจะข้อมือใหญ่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็สายเดิมตัดออกแค่สองข้อ
โอเค
เอ้ยแต่มันรู้มันเท่ากันหรือเปล่าข้อมัน แล้วลองเอาออกสองเลย อ่ะ ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้หก
หนูเอาให้พี่เคเอาอันนี้ออก
หนักขึ้นเยอะไหม
หนัก
อืมต้อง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 ยอมแลกเนาะ
โอ้ดีว่ะด้านนี้หนักเลย
หนักเลย
อืม เดี๋ยวนี้สอยเยอะนะครับเนี่ย
อะไรสอยเยอะ อะไรสอย
สอยบ่อยอะเนี่ยนาฬิกา
อะไรสอยบ่อย ไม่ก็ส่วนมากซื้อมือสองเท่านั้นไม่ค่อยซื้อมือหนึ่งเอามาใส่เล่น
เดือนนี้สวยหน้าปัดสวย เดือนนี้ได้มาเท่าไหร่ฮะ
หมื่นสองซื้อมาบอกผมบอกแล้วผมซื้อมือมือสอง
อืมราคาดี
ผมชอบ ผมผมผมชอบซื้อมือสองแบบสภาพไร้มือแต่ว่าแต่ว่าคนขายเบื่ออย่างเงี้ยเอ้ยคนซื้อคนแรกเขาเบื่ออย่างเงี้ย
อืม อืม
คนคนซื้อคนมีตังค์อะเนาะซื้อมาของใส่มีนะมีคนแบบนี้เยอะนะ
เยอะ
ซื้อมาสามสี่เดือนแล้วแล้วเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วก็แล้วก็ขายแล้วก็ไม่เก็บด้วยนะพวกนี้คน
เขาเปลี่ยนไปเรื่อยไง
เออเขาเขาดีอย่างที่ว่าเขาเขาเขาจะไม่ไปเก็บไว้ให้มันเกะกะเยอะ
อืม ใช่
อย่างพวกอย่างผมเนี่ยสไตล์เก็บ
อืม
มันเกะกะบ้าน <laughs> อย่างคนซื้อมาแล้วเปลี่ยนแล้วทิ้งเปลี่ยนเปลี่ยนกัน ผมจะชอบไม่ไม่ชอบไม่ค่อยเหมือนใครไอ้อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีใครชอบหรอกเขียวเรียบๆอย่างเงี้ยมากเขาจะชอบแบบ
แต่มันสวยนะ
รูปแบบ ใช่ผมมองว่าสวยไงแต่ผมมองว่า ผมมองว่าเอ๊ะผมเห็นค่าของมันแบบเอ๊ะทำไมเขาขายทิ้งหมื่นสองทั้งที่มันนาฬิกามันก็ต้องดี
อืม
เขาขายหมื่นสามลดลดลดให้อีกผมไปถึง
อืม
เหลือหมื่นสอง ผมว่าคุ้มนะหมื่นสองอ่ะ
สวยมากอืม
โอ้หน้าเขียว
ไม่ค่อยเห็น น้อยเห็นแต่
เฮ้ยมันรุ่นธรรมดามากเลยนะ
ส่วนรู้แต่ว่าหมายถึงส่วนใหญ่อะคนน่ะจะไปเก็บหน้าพวกไอ้
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอ่าเขาจะเป็นเล่น
สีน้ำเงิน
limited บ้างอะไรบ้างเขาว่าไป
อืม
เอ้ยมันมันไอมันมีข้อมีกี่รูอะไอรูตรงเนี้ยไอ
buckle มันยาวไม่เท่ากัน
อ๋อไม่ใช่ไหม
อันนี้มันเป็น micro adjust หกรู
โอ้ยงั้นเอารูไหนดีนะเอารูกลางๆก็รูที่สองรูที่สาม
อ่ะเดี๋ยว
เอาแบบเผื่อครับไว้ก่อนนะ
จริงๆโดยมากเขาจะใส่รูสุดท้าย
เหรอ
ใช่
มันจะไม่ไอ้นี่ไปเหรอรูรูสุดท้ายหมายถึงรูครับสุดหรือรูหลวมสุด
หลวมสุด
อ๋อเหรอ
เสียบปรับเข้า
อ๋อ
เพราะว่าโลหะ <coughs> โลหะอืมมันจะ
เอาลองดูลองดู แนะนำอะไรก็ลอง
ลืมขอไปเยี่ยม
สายเดิมมันแบบขัดใจผมมาก
อ่ะอยู่นี่เจอแล้ว
พี่กิต เปล่าไม่มีอะไร
อารมณ์เหมือนสายซูโม่ทำออกมาทำไมไม่ลงตัวทำออกมาได้ยังไง
สปริงหายไปไหนอันนึง
เฮ้ยเหมือนมากเลยอ่ะอันนี้คือไม่ใช่ของจริงใช่ไหม
พี่เค
ไม่มีการ modify ครับ
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนใหม่
สปริงหายไปข้างนึง
แต่ว่าได้หน้าแท้อยู่นั่น
อ๋อ modify ขอบพอ เออเฮ้ยสวยเหมือนกัน
ได้ได้หน้าปัดจิมเบ้แท้
อืมแล้วผมว่าเอามา หาเรือนนึงมา modify บ้าง อันนี้ modify
เดี๋ยวลองใช้ก่อน
คนบ้ามาเปลี่ยนสาย
ลองใช้
เฮ้ยดีขึ้นเลยอ่ะ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นอยู่แล้วฮะ
ดีขึ้นเลยอ่ะ
เส้นนี้เป็นเส้นขายดีเลย
เอาแล้วเส้นนี้ขายดีด้วย อันนี้อันนี้ลิงก์บนก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับต้องเปลี่ยนมันเป็นมาทั้งเซ็ต
อ๋อเปลี่ยนมาแล้วโอเค อ๋อโอเค เฮ้ยหนักขึ้นแต่โหดขึ้น
โหดขึ้นเยอะ
โหดขึ้นสวยเลยอ่ะดูสวยเลย
เนี่ย
เอาเอาเอาให้มันคับอันนี้หน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวปรับให้ดู
อ๋อก็คือสายไม่ต้องเอาออกแล้วกำลังดีแล้ว
ใช่ครับสวัสดีครับ
โหดโหดเหมือนราคาใช่ไหม
ราคาไม่โหดแล้วเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นแล้วเนี่ย
นาฬิกาหมื่นต้นทำไมทำไมสายก็เกือบครึ่งแล้วอ่ะ
จะปรับเป็นห้าพันแล้วเนี่ย สาบานได้ตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนแบบผมว่าจะถึงสี่สิบแล้วอ่ะ
สามยังยังยังไม่ทันสามแปดเลยอย่าเพิ่งดิขอสาม
กลัวมากเลยอ่ะผมของมันจะแพงขึ้นเยอะ
มันต้องขยับจากสามหกสามเจ็ดแล้วก็สามแปด
ตอนนี้ประมาณสามเจ็ดแล้วนะผม
แต่เดี๋ยวมันก็จะโดดทีละบาทไม่เกินนั้นอ่ะ
ใช่ใช่แต่ผมดู
มันมันมันไม่ขึ้นสี่สิบง่ายหรอก
แต่ผมดูเทรนด์แล้วมีสิทธิ์นะสี่สิบปีเนี้ยเป็นไปได้นะ
เราก็กลัวเราก็กลัวกันอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> เพราะถ้าสี่สิบเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยคราวนี้ของแพงเลยอ่ะ
กินกินกินข้าวต้องมีจานร้อย
จริง
มีแน่นอนนะ
เฮ้ยดีขึ้น แต่ว่าอันนี้อันนี้เบอร์อะไร
อันนี้รูสอง
เรายังขยับได้อีกรูไหม
ได้ได้ได้เพียบเลยฮะ
หรือว่ามันจะฟิต หมายถึงว่าผมกลัวอีกรูหนึ่งฟิตไป ใช่ไหมรูนึงจะฟิตใช่ไหม
แล้วแต่เราเลย
อันนี้ใส่พอดีพอดีนะ
อันนี้มันแบบทิ้งๆหน่อยค่อยๆเลย
อืม พอดีแล้วถ้า
อีกอีกรูหนึ่งก็จะฟิตไปเออแน่นไป
เอาเข้าอีกอันหนึ่งแล้วจะแน่นใช่
อันนี้เราออกกี่ข้อ
สองข้อ
อย่างละอย่างละข้อ
พอไหม
อ๋อเหลือเฟือเพียงแต่ว่ามัน micro adjust ได้อีกไง
อ๋อโอเค
ได้อีกเยอะอะ
แล้วที่ผมไม่พอใจก็ไปทำเองที่บ้านเนาะ
ใช่ใช่จิ้มเอา
อ่าง่ายง่าย
จิ้มเลื่อนเอา